พ่อสากรนะครับผมเอาไว้สากร
พ่อคนดังเขาบอก
อืม
บ่เห็นดอกเขาบอกนี่พี่น้องสู่ผู้สู่คนชอบมากเลยค่ะค่ายโตเกียวสนุกดีเห็นบอพี่น้องมวนบอพี่น้อง้
เอ ย
ชอบมากค่ะเขาบอกเอากล่องวายุนี่ทักทายเจ้าคนนี่
400นะครับผมในทางต่อนะครับ โอ้ทางพี่อุ้ยคือหลายแถวว่ามีคนดูเยอะแถวว่า
ก็ไหน สวัสดีเด้อโอ้พี่น้อง
โอ
ขอขอบ้คุณแม่ แม่แจมบอกว่าชายแท้ทั้งสอง
แท้ทั้งสองครับผม
กระสีเฮ็ดไห่ตัวกล่องเอ้ยกระสีเฮ็ดไห่ตัวขอมาแล้ว
ก็จะเท่านั้นตัวน้องไส้ขอเนาะจากหัวใจในหล่ะในอกในส่วง
แมน จะ ในช่วงไงเตี๋ย
ในแบบก้นบึ้งได้ล่ะนี่ดี เข้ามาแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ก้องวายุนะครับผมกับมัน พี่อุ้ยอ้ายนะครับ
แมน
ค้างเหรอ
ผม
ต้องคอยค้างบ่
เน็ตบอดีหรือเปล่า
เน็ตดี
อันนี้ใน
ครับ
ว่าปกติอยู่ พี่อุ้ยกับกึ่งครับ
แอปสีฟ้า
สแตมจะมากึ่งอะไรก่อนเนาะ
กึ่งมันจะล่งกึ่งเบิดอุดรมานี่เหมิด
พากันแซวกันเอง
เอากันแซวกันเองชอบทุกคนโตเกียวน่ารักสดใสแท้เขาบอกนี่แหละพี่น้องน่ารักสดใสพี่น้องเนาะน่ารักสดใส
ไม่รู้เน็ตฉันหรือเปล่าเนี่ย
คอย
ค้างตลอดเลย
สิถามเจ้าเป็นจังไดเป็นยังไงไอ้ไส้ไปให้กำลังใจไอ้ไส้ไป
ผู้ใด
ให้กำลังใจไอ้บิดแล้วมันบอ
ไปให้แล้วครับส่งไปให้โอ๊ยบ่ได้ท่านได้ไปบ่ได้ไปหอดโรงพยาบาลครับ
ดีแล้ว ไม่ได้ไปมันบอ
เว้าตำหน้าตำ
ผม
แมน
หลัง
แต่ส่งกำลังใจให้ไปอยู่ไปหอดอยู่ไปทั้งแชททั้งหยังแบบ
แม่เพราะว่าหมอไม่ได้เข้าเยี่ยมแบบ
แมนครับผม
ตลอดไง
แต่ให้กำลังใจแล้ว
ต้องเขาเป็นรอบ
แมนครับ
แมน
ใช่ไหม
กวางว่าอยู่นี่สนิทกับวิทยาเด้
แมนครับนอนน้ำกัน
แมน นอนน้ำกันไปใส่มาใส่น้ำกันพี่น้อง
แมนครับ
กวางว่าอยู่นี่ก็คือแบบว่าซ้ำตัวติดเลยไปรถตู้น้ำกันบ่
แมนบอคนละขั้นครับผม
คนละขั้นแต่ว่าไปกินข้าวแบบว่าไปนั่นไปนี่น้ำกันมันบ่
แมนครับ ไปกินข้าวไปนอนอยู่น้ำกันห้องเดียวกันน้ำพยโบส
แมนบอนอนน้ำกันเลย
กับชีวิตนะครับ
แมนพี่น้อง สวัสดีค่ะดูจากประเทศกาตาร์ค่ะสดใสวู้
โอ้
กาตาร์สวัสดีด้วยนะคะอุ้ยอายภาคกองบ่อไทยเนี่ยต่อไปนี่เจ้าต้องบ่อไทยแล้วเด้
อินเตอร์อินเตอร์
โอ้ย
เข้าใจบ่เจ้าต้องหัดบ่อไทยเพราะว่าเจ้าสิโกอินเตอร์ได้ยินข่าวว่าเจ้าสิไปฮ่องกง
กงไหนล่ะ
กงใดกงยู่กงใด
ไปไต้หวัน
กงไหน
โอ้
ไต้หวันโอ
โอ้ไต้หวันนึกว่าไปฮ่องกง
ไต้หวัน อาทักทายไต้หวันยังไง
้ย
นั่นไปหาศึกษามาเด้อ
ทักทายไต้หวันยังไง
นี่ฮาวนี่ฮาวครับนี่ฮาว
นี่ฮาวได้หลายภาษาบ่ ได้จากภาษา
ได้ทำนี่แหละฮะ
นี่ฮาวกับหยัง
นี่ฮาวเราซื้อหัวจักแต่คุณครู่ของตอนนั้นเลย
นี่ฮาวเราซื้อทุกคนก้องวายุเดือนใดสิไป
เดือนพฤศจิกครับผม
พี่น้องก้องวายุจะเดินทางไปยังประเทศไต้หวันเดือนพฤศจิกายน
แมนครับผม
ไปคอนเสิร์ตมันบอเลิศไปคอนเสิร์ตอยู่ประเทศไต้หวันพี่น้อง
แมนครับ
ยังไงฝากติดตามก้องวายุด้วยไปเฮ็ดพาสปอร์ตไป
เฮ็ดแล้วครับ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วมันบอ
เฮ็ดแต่ 2 ปีคุณ
เฮ็ด2 ปีแล้ว
แมนแต่ว่าบ่ได้ไปไส
นี่เห็นบอพี่น้องเขาจะไปลองเพลงอยู่ไต้หวัน คุณเด้พี่น้องจากบาเลนอยู่บาเลนมาจ้างไปแน่นี่มาจ้างไปหลอกให้แน่
โอ้ จัก10 คิวครับผมยังคุ้ม
ไม่ไงโลซาโลดมาจ้างเขาไป มาจ้างเขาไป
มาจากพญาเสื่องไปเด้านะครับ
มาจ้างพญาเซิงไปเดาวันอยู่บาเลนแน่เจ
อืม เออ
เออนี่สวัสดีค่ะจาก USA
อืมโอ
โอ
เขาบ้อก้ ฮัดบอกไทยเห็นซัดเดอร์เขาว่า
อยู่ตั้ง โอ้ยผมพูดชัดตลอดนั่นแหละ
ตลอดใช่ไหม
ใช่ผมพูดตลอดผมไปอยู่
มุ่งเน้นไหม
เฮ้ย
มุ่งเน้นหรือ
มุ่งเน้นมุ่งเน้นโอ้ยผมภาษาผมฟรีอยู่แล้ว
อ๋อมุ่งเน้น
พูดภาษาไทยผมสอนมาอย่างดี
เออ
ครูภาษาไทยคอยเขียนเรียงความ
อ้าว ทดสอบก่อนทดสอบเด้อ
ครับ
ยกหีบหนียกหนีหีบยกหีบหนียกหนีหีบ เอาเบา เอาเบายกหีบหนียกหนีหีบ
ยกหนี ก็สิออกหนีบไปนี่
เอาไหม
ยกหีบหนียกหนีหีบ
เออยกหนีบยก ยกหีบหนียกหนีหีบ
ยกหีบหนียกหนีหีบ
เออยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออบอกเร็วๆ
พูดแล้ว ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เอาอีก
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เอ
เออเนี่ย
อ
เป๊ะเวอร์
นี่เห็นไหม
ผมบอกแล้ว
ภาษาไทยคนละคำนะจ๊ะภาษาไทยคนละคำเห็นบอพี่น้องเห็นบอเป๊ะขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนี่ต้องว่าภาษาไทยนะ
ใช่
เออต้องว่าภาษาไทย
ผมก็ไปทำการบ้านมาอยู่ดิ
แมนบอ
เออ
ไปเหตุการณ์บ้านอยู่
แมนครับโอ้ใช่
แต่ว่า แมนบอ
ใช่ครับผมเพราะไปทำการบ้านมาอย่างเคร่งครัดนะครับผมเพราะว่า
เออ ยังเคร่งครัด
จะมีละครเข้าอย่างนี้ต้องพูดไทยจะได้พูดไทยใช่
ว้ายมีละครพร้อม ละครเอียงเนอะ
ละครสั้นครับ ก็ต้องมีบทพูดไทยบ้างกลัวมันโป๊ะแตกฮะ
สียักษ์เทกเนาะละครสันนี่เนาะพี่น้อง
อืม
ละครสันยักษ์เทกพี่น้องก็ยังว่า
ก็กลัวแบบว่าไปถึงแล้วแบบเขาไล่กลับมาให้ทั้งไหน
เออ
มีคนคอมเมนต์ว่า
เราก็ต้องทำการบ้าน
แต่ละคนหน้าใสแท้
ว้า
อ้า ย
ไปทัดบาสีทวงดูไปที่อย่างมาก
เอาเกิด เป็นดาราก็ต้องดูแลเจ้าของตัว
อ๋อดูแลเจ้าของตัวอันนี้ก็คือกันถึงแม้ว่าฉันสีแบบว่าฉันอยู่เบื้องหลังฉันก็เฮ็ดให้เบิร์ดเด้ว่าอยู่ฉันเฮ็ดให้เบิร์ดฉันเล่นตำหน้าตำหลังหุ่นน่ะ
อืม บ่
เรืออย่างเดียวฉันว่าตำ
เออ
ลงสีฉันอยากฉันมุน
โอ้ ลงสีไปตำบางที่กันมันมุน
ฉันเห็นให้พวกเตอร์เบิร์ด
อืม
เห็นฉันแข็งเสียฉันก็ดูแลเจ้าของนี้เพราะว่าอะไรโตเกียวเราต้องดีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
อืม ใช่ ใช่ครับ
เบื้องหน้าเบื้องหน้าดีเบื้องหลังก็ต้องดีน้ำพญาเซิง
แต่ว่าจะพูดไทย
เอาโอเคพญาเซิงอ่ะเออ
เขาบอกว่าเวลาขายของขอภาษากลางได้ไหมอ่ะ
ได้อ๋อ
มีช่องมา
ได้เลยคุณพี่ภาษากลางได้เลย
เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้กี่นาทีนะ
เออมันจะได้กี่นาทีมันจะได้กี่นาทีมันจะได้กี่นาทีนะพญาเออ
อืม เอออาจเสียงอาจจะขึ้นดังหวนหวนก็อดเอานะคะ
แมนพี่น้อง
เพราะว่ามัน
เสียงขึ้นดังในจักหน่อยเองบอ
เสียงมันตันดังที่เก่า
ไปละหลุดละหลุดภาษากลาง
เพลงอีหยังมากกว่าขึ้นหนาใส
เกิด
ช่วงนี้ เป็นอย่าง ไม่แต่ว่าเธอมีน้ำมีนวลขึ้น
เนาะ
แมนหลังจากกลับมาจากสมุยหนาไซขึ้นเพราะว่างดอย่างงดอะไรนอนพักผ่อนให้เพียงพอเออ
ใช่จ้า
แล้วใช้ของที่ดีมีประโยชน์กับเจ้าของแมนเพราะว่านั่งนี่แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่คล้ำหมองคล้ำแบบว่าแห้งก้านผิวบ่มีน้ำบ่มีนวลพอกลับมาจากสมุยก็เลยแบบว่าดูดีขึ้นไปเฮ็ดอีหยังมาใส่อีหยัง
แม่นครับผม ไปสมุยก็ไปถือกลมถือกแดด
ถึกแดดแมน
ไปตากแดดเบิดมื้อเบิดเว็น
เออ
ก็เลยแหล่มากพี่น้อง
แหลมาก
ก็เลยค้ำมา ก็เลยค้ำมาจากสมุยใช่
ก็เลยคล้ำมาเออ
ก็เลยมาเจอตัวนี้ฮะ ก็เลยมา
ตัวยัง
ตัวไหนคะ
เจอตัวนี้นะฮะ
ตัวยัง
ตอนแรกไปเจอสบู่ก่อน
ไปเยอะสบู่ก่อน
ไปเจอสบู่ตัวนี้นะฮะ
มันคืออย่าง
มันคือสบู่ขิง
ว้ายไหนดูสวยดูก่อน
สบู่ขิง นี่สบู่ขิง
สบู่ขิง
สบู่ขิงแท้
ปาดกูมาอยู่ใส่คือเลยเตี๋ย
<coughs> มันก็บริวารใสขึ้นเลยมันก็
บอ
เริ่ม
อ๋อ
มันก็เริ่มจาก
เริ่ม
เริ่มใสขึ้นใสขึ้นเอ้า
อืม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 
มัน
มันก็
อืม
มันแจ็คไทเปอร์
ใส่ดีแท้เลยเหรอ
อ่าอ่าอ่า ปาด
เริ่มจากสบู่ครับผม
ก็เลยอันนี้
ไม่ใช่สมุด
แม่นครับเริ่มจากสบู่ที่ผมไปเห็นสบู่ก่อนนี่แล้วผมก็
อ๋อตัวนี้
เอาสบู่มาถู
อืม
ผมก็เลยถามเขาเจ้าว่าเอ้า สบู่ตัวนี้ มันใส่จังไหนครับมันใส่ถูหนาได้ถูตัวเอ้า
อืม
มันเป็นสบู่